愛是愉快，是難過，是陶醉，是情緒，或在日後是座傳奇。
นางมาตับซ้ำทำลายเกียรติกูของข้าข้าไม่ปล่อยเจ้าแน่เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ข้าเอี้ยก้วยคารวะท่านป้า
กู่เทียนเล่อถือว่าเป็นนักแสดงซุปเปอร์สตาร์ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพมาอย่างยาวนานนับหลายทศวรรษของฮ่องกง แต่ภายใต้ภาพเบื้องหน้าแห่งการประสบความสำเร็จนี้ กลับมีความยากจนข้นแค้นและมรสุมชีวิตอันหนักหนาสาหัส ที่กว่าที่เขาจะผ่านพ้นมันมาได้ ก็แทบจะไม่เป็นผู้เป็นคน เขาไม่เคยได้เรียนมหาวิทยาลัย ต้องออกมาหางานทำหาเงินช่วยทางบ้านตั้งแต่อายุแค่ 15 ปี และที่สุดของความตกต่ำในชีวิต คือการที่ต้องเข้าไปอยู่ในคุกถึง2 ปี เพราะหลงผิดคบเพื่อนเลว จึงพากันไปก่อเหตุปล้นผู้หญิงแล้วถูกจับได้เมื่อตอนที่เขาอายุ 18 ปี อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้คนสงสัยใคร่รู้ คือทั้งๆที่เป็นคนจีนแท้ๆ แต่ทำไมเขากลับมีผิวสีแทน อันนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ดำมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับ กู่เทียนเล่อในช่วงวัยรุ่นนั้น มีใบหน้าที่หล่อใส และมีผิวขาวผุดผ่องยิ่งกว่าผู้หญิงซะอีก ซึ่งนั่นทำให้เขามองว่ามันเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เขาดูไม่แมน หลังจากที่รับบทเอี้ยก้วยในซีรีส์มังกรหยก 1995 แล้ว เขาจึงเริ่มย้อมผิวตัวเองให้เป็นสีแทน ด้วยการจัดแสงในบ้านให้เป็นสีม่วง ซึ่งจะทำให้ผิวเขาคล้ำได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งกว่าการออกไปอาบแดดกลางแจ้งซะอีก อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาบอกลาผิวขาวๆไปตลอดกาลก็คือความเบื่อที่จะต้องแต่งหน้าเวลาเข้าฉาก การย้อมผิวให้เป็นสีแทนอยู่เสมอ จะทำให้เขาไม่ต้องใช้เมคอัพใดๆอีกต่อไป และต่อจากนี้คือเรื่องราวชีวิตทั้งหมดของพระเอกซุปเปอร์สตาร์ผู้มีน้ำใจงามของฮ่องกง กู่เทียนเล่อครับ ลุยส์กูหรือกู่เทียนเล่อ นักร้อง นักแสดง และผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ เกิดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ปี 1970 ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง เขาเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจน จึงได้ร่ำเรียนแค่ชั้นมัธยมปลายเท่านั้น และเขาเลิกสนใจการเรียนเมื่อตอนอายุได้ 15 ปี ด้วยการเลือกคบเพื่อนเลวๆทำให้เขาถูกจับในข้อหาปล้นผู้หญิงในปี 1988 ซึ่งตอนนั้นเขาอายุ 18 ปี เขาถูกจับในขณะที่คนอื่นหนีได้หมด แต่เขาก็ไม่ปริปากและยอมรับโทษแต่เพียงผู้เดียว นั่นคือการถูกจำคุกถึง 2 ปี เมื่อถูกปล่อยตัวออกมาในวัย 20 ปี เขาก็เริ่มกลับเนื้อกลับตัว ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพ โดยไม่คิดที่จะหวนคืนสู่วิถีโจรแต่อย่างใด ซึ่งถ้าดูตามอุปนิสัยใจคอของเขาในปัจจุบัน ที่มุ่งมั่นในการทำงานและชอบทำการกุศล แอดคิดว่าการกระทำในครั้งนั้น มันไม่ได้เป็นการกระทำด้วยสันดานแต่เป็นเพราะการคบเพื่อนผิดไปเท่านั้น เขาทำมาหมดแล้วทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นคนล้างจาน พนักงาน KFC ผู้ช่วยกุ๊กในครัว รวมถึงเป็นพนักงานขายในห้างสรรพสินค้า แต่ด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาโดดเด่น อีกทั้งยังมีอุปนิสัยไม่ชอบวุ่นวายกับผู้คน จึงทำให้เขาทำแต่ละงานได้ไม่นานนัก งานที่เขาทำได้นานที่สุดคือการเป็นพนักงานส่งเอกสาร ซึ่งเขาทำมันอยู่นานกว่า 2 ปี แต่ฟ้าไม่ได้กำหนดให้เขาต้องเดินบนเส้นทางสายนี้ ชีวิตเขาจึงต้องพบกับการเปลี่ยนผัน ในปี 1992 เขาก็มีโอกาสได้ทำงานเป็นนายแบบ ซึ่งรวมถึงการเป็นพระเอกมิวสิกในเพลงคาราโอเกะต่างๆด้วย แต่ด้วยความโชคร้าย บริษัทโมเดลลิ่งที่เขาสังกัดอยู่ก็เกิดล้มละลาย และเขาก็ต้องตกงานอีกครั้ง หลังจากได้รับคำแนะนำจากเพื่อน เขาจึงได้ตัดสินใจสมัครเข้ารับการอบรมการแสดงของ TVB และด้วยหน้าตาที่โดดเด่น เต็มไปด้วยออร่าของดาราใหญ่ เขาจึงได้รับการเซ็นสัญญาจาก TVB เป็นเวลาถึง 8 ปีเลยทีเดียว และเขาก็ได้ทำหน้าที่บนจออันหลากหลาย ทั้งเป็นพิธีกรเกมโชว์ รายการวาไรตี้ และเล่นทีวีซีรีส์มากมายหลายเรื่อง โดยผลงานเปิดตัวของเขาก็คือซีรีส์ Not to Treasure 1994 ที่มีเจิ้งอีเจียนกับเฉินสงหลิงร่วมแสดง และในปีเดียวกันนี้ เขายังได้เล่นซีรีส์ Class of Distinction ที่ทำให้เขาได้พบรักกับนักแสดงสาวหวงจีอิง ที่ต่อมาได้คบหาเป็นแฟนกันถึง 7 ปี ณ ช่วงเวลานั้น ชีวิตเขานับได้ว่าทั้ง Lucky in Game และ Lucky in Love เป็นดาวรุ่งหน้าใหม่อนาคตไกลที่ใครก็ขวางไม่อยู่ แต่แล้วมรสุมลูกใหญ่ก็สาดซัดเข้าใส่ชีวิตเขาอย่างจัง เมื่อสื่อต่างๆ ได้พากันไปขุดคุย เรื่องราวที่เขาถูกจำคุกเพราะคดีปล้น อนาคตที่กำลังสดใสดูเหมือนจะดับวูบลงในพริบตา เขาได้แต่ทรุดลงนั่งอย่างหมดแรง และคิดว่าชีวิตเขาคงจบลงแค่นี้ เพราะสำหรับนักแสดงหน้าใหม่คนหนึ่ง ถ้าถูกขุดคุยเรื่องเลวร้ายแบบนี้ขึ้นมา ก็คงยากที่จะอยู่ต่อไปได้ในวงการ แต่เขายังพอมีแต้มบุญเมื่อมีคนสองคนที่พร้อมเข้ามาโอบอุ้มในยามที่ชีวิตตกต่ำจนถึงขีดสุด หนึ่งก็คือหวงจีอิง แฟนสาวของเขาในขณะนั้น ที่แทนที่จะเดินหนี แต่เธอกลับเลือกที่จะยืนเคียงข้างเขา คอยให้กำลังใจในการต่อสู้ แม้ว่าจะต้องแลกด้วยหน้าที่การงานที่ตกต่ำลงของเธอก็ตาม 2 คือพี่ใหญ่เลสลี่จางที่ลงทุนออกหน้ารับประกันกลางงานคอนเสิร์ตว่ากู่เทียนเล่อไม่ใช่คนเลวโดยสันดานและเขาควรได้รับโอกาสครั้งที่สองประกอบกับการออกมาขอโทษต่อสาธารณะอย่างจริงใจ จึงทำให้เขาค่อยๆได้รับการยอมรับจากสังคม และเริ่มกลับมามีที่ยืนในวงการได้อีกครั้ง กู่เทียนเล่อรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของเลสลี่จางและเคยกล่าวขอบคุณต่อพี่ใหญ่ในหลายครั้งหลายวาระว่า ถ้าไม่มีพี่ใหญ่จางในวันนั้น ก็คงไม่มีน้องกู่แบบในทุกวันนี้ แม้จะยังมีเรื่องอื้อฉาวข่าวอดีต แต่กู่เทียนเล่อก็ยังสามารถได้รับบทเอี้ยก้วย ในซีรีส์ฮิตของทีวีบีมังกรหยก 1995 ซึ่งบทนี้ก็ได้สร้างชื่อให้กับเขาจนกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์มาจนถึงปัจจุบัน และนับตั้งแต่นั้นมาก็เป็นช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ของชีวิตเขา เขามีผลงานมากมายทั้งทีวีซีรีส์และภาพยนตร์ และด้วยบทบาทที่หลากหลาย ยิ่งทำให้เขาโด่งดังจนฉุดไม่อยู่ แต่ข่าวฉาวก็มีเข้ามาไม่น้อยเช่นกัน เขาเคยถูกนักแสดงสาวชื่อดังตามตื้อถึงขั้นมาเคาะประตูบ้านกลางดึก แต่เขาก็ได้ให้รปภ.มาเชิญเธอกลับไป เขาได้เลิกกับหวงจีอิงในปี 2000 เนื่องจากช่องว่างที่เพิ่มขึ้นพร้อมๆกับการเติบโตของวัย จึงทำให้เห็นความแตกต่างของไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของแต่ละคน แต่นั่นอาจไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง เพราะหลายคนบอกว่าแม้บนจอเขาจะเป็นพระเอกที่แสนโรแมนติกและชวนฝันขนาดไหน แต่ในชีวิตจริงเขากลับเป็นผู้ชายที่อยู่ด้วยยากที่สุดคนหนึ่ง เพราะความเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง บ้างาน และไม่รู้จักการประคับประคองความสัมพันธ์ จึงไม่ได้มีแต่หวงจีอิงเท่านั้นที่ต้องตัดใจเดินจากเขาไปในที่สุด เขาเคยมีข่าวลือกับซุนซุนคู่ขวัญในจอที่ร่วมงานกับเขาบ่อยมาก แต่เธอกลับคิดกับเขาได้เพียงแค่เพื่อนเท่านั้น คงมองออกแล้วว่าเฮียกู่เป็นคนที่อยู่ด้วยยาก ถึงคบหาเป็นแฟนกันไป สุดท้ายก็คงต้องเลิก นอกจากนี้ยังมีเฉินเฉียวเอิน เกาเซียนหนี และเจิ้งซิ่วเหวินที่ล้วนแล้วแต่เคยมีข่าวลือว่าเคยคบหากับเขา แต่ก็ไม่มีข่าวยืนยันแต่อย่างใด ความบ้างานของกู่เทียนเล่อนั้นเป็นที่เลื่องลือไปทั้งวงการ เขาโหมเล่นหนังเป็นบ้าเป็นหลัง เฉลี่ยปีละถึง 4 เรื่อง ซึ่งถือเป็นการทำงานที่หนักมากๆ เขาบอกว่าเขาอยากทำงาน และไม่ต้องการพักเบรกอะไรให้เสียเวลา ไม่มีใครเข้าใจว่าเขาจะโหมทำงานหนักเพื่อหาเงินไปทำอะไรนัก จนกระทั่งเมื่อมีการเปิดเผยในภายหลังว่า เขาได้บริจาคเงินมากมายเพื่อสร้างโรงเรียนให้กับชุมชนยากจนในแผ่นดินใหญ่ รวมกันแล้วนับร้อยโรง ทุกคนจึงค่อยหายสงสัย และได้ประจักษ์ถึงความเป็นพระเอกใจบุญของเขาในที่สุด ผลงานซีรีส์ นอกจากบทเอี้ยก้วยในซีรีส์มังกรหยก 1995 แล้ว เขายังมีซีรีส์เด่นๆ เรื่องอื่นๆอีกมากมาย เช่น ลูกผู้ชายต้องสู้ 1996 ยอดดาบวงพระจันทร์ 1997 เพลิงนรกไฟชีวิต 1998 คดีดังกองปราบภาค 4 1998 เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด 1999 และเจาะเวลาหาจินสี่ปี 2001 ซึ่งเป็นซีรีส์เรื่องสุดท้าย ก่อนที่เขาจะมุ่งไปที่ผลงานภาพยนตร์มากกว่า โดยเขาโลดแล่นอยู่ในวงการจอแก้วแค่ 7 ปี คือนับตั้งแต่ปี 1994 ถึงปี 2001 กับผลงานซีรีส์ทั้งหมดแค่ 16 เรื่องเท่านั้น ผลงานภาพยนตร์ กู่เทียนเล่อได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์ในปี 1994 พร้อมๆกับการเข้าสู่วงการจอแก้ว โดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่เขาเล่น คือหนังแอคชั่นอาชญากรรม Organized Crime and Triad Barrier 1994 ที่นำแสดงโดยหลี่ซิวเสียน ส่วนภาพยนตร์เด่นๆ เรื่องอื่นๆของเขาก็มีอย่างเช่น ซีรีส์ภาพยนตร์คืนผีเดือดภาค 1 ถึงภาค 7 1997 ถึงปี 2000 คู่เลวปี 2000 ซูซันศึกเทพยุทธถล่มฟ้าปี 2001 บ้านสิงโตคำรามรักให้ลั่นโลกปี 2002 เวลาความรักที่สูญหายปี 2003 คนจริงคู่ใหญ่ปี 2004 ขึ้นทำเนียบเลือกเจ้าพ่อปี 2005 วิ่งกระเตงฟัดปี 2006 โดยในช่วงหลังๆ เขาไม่ได้ผูกติดอยู่กับแค่บทพระเอกต่อไป ตรงกันข้ามเขากลับเลือกเล่นในบทบาทที่หลากหลาย เช่นบทขี้ยาจอมโฉดชั่วในหนังเกมคนเหนือคนปี 2007 ที่เขาเล่นบทกะเลวรากได้อย่างถึงแก่นจนไม่เหลือมาดพระเอกเลย ยิ่งช่วงไม่กี่ปีมานี้ แค่เห็นหน้าเขาโผล่ขึ้นจอมา ก็แทบแยกไม่ออกว่าจะมาในบทคนดีหรือบทคนร้ายกันแน่ คือบุคลิกมันเต็มไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจ เช่นบทตำรวจเลวในหนังทรี 2016 เป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีหลุยบ้าเลือดปี 2007 พลิกภารกิจสั่งตายปี 2009 เฉือนเหลี่ยมกระสุนจับตายปี 2010 โปเยโปโลเยปี 2011 เกมล่าลบเหลี่ยมเลวปี 2012 โคตรคนโค่นอันตราย 2013 ขนคมค้นพายุ 2014 โหดซับโหด 2015 ล่าจารชน 2016 เดือดซัดดิบ 2017 แอนนิต้า เสียงนี้ที่โลกต้องรัก 2021 และดาบมังกรหยก 2022 เป็นต้น โดยตลอดระยะเวลา 28 ปีที่เขาอยู่ในวงการภาพยนตร์มา เขามีผลงานหนังทั้งหมดกว่า 125 เรื่องเลยทีเดียว ผลงานเพลง แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีผลงานเพลงเป็นชิ้นเป็นอัน เหมือนกับการเล่นหนังและทีวีซีรีส์ แต่เขาก็มีผลงานเพลงที่ส่วนใหญ่เป็นเพลงธีมของซีรีส์ที่เขาเล่น และได้มีผลงานเพลงออกมา4อัลบั้มในช่วงยุคต้นปี 2000
轻轻笑声，在为我送温暖。你问我爱爱你有多深？
懷疑解決不了這個命題，懷疑一再多次害到底。
ปัจจุบันกู่เทียนเล่อในวัย 52 ปี ยังคงรู้สึกสนุกอยู่กับการเล่นหนังที่เขารักอย่างสมบุกสมบันต่อไป พร้อมๆกับการอุทิศตนให้กับสาธารณะ และการบริจาคเงินเพื่อการกุศลอยู่เสมอ ผลงานโดดเด่นในช่วงปีที่ผ่านมา คือการระดมทุนสร้างหนังเพื่อหาเงินให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยในวงการภาพยนตร์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สร้างความชื่นชมให้กับผู้คนในสังคมเป็นอย่างมาก เขายังโสดและยังไม่มีทีท่าว่าจะตกร่องปล่องชิ้นกับสาวใดเลยสำหรับคนที่มีโลกส่วนตัวสูง บางทีมันก็ไม่เหมาะสำหรับการมีคู่ อยู่คนเดียวไปมันก็สบายใจดีนะ กู่เทียนเล่อไม่ได้กล่าวไว้ แอบใส่ไฟเอาเอง